ชอบเผ็ดไหมไม่เคยชอบ
ตำส้มตำเนาะก็ใส่
อันนี้ผงชูรส
อะไรนะ ผงชูรสใส่พริกใส่กระเทียม
ใส่กะปิ
ใส่กะปิ
เอาไฟมา
แล้วก็ อืมเนี่ยเดี๋ยวดิ เอาอ๋อ
อันนี้น้ำตาล
ไฟพี่ทำไมไม่ติดเนี่ย เสียแน่เลย
พูดเอาน้ำปลามาให้ด้วย
ไฟเขาเป็นไรอ๋อไม่ได้
เออนั่นสิ อ้าวเสียแล้วมั้งเนี่ย
ใส่น้ำตาล
อ่าอันนี้น้ำตาล
ใส่มะนาวไหม
ใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้มักส้มเขือส้ม
อ๋อคนไทยเอิญมะเขือเครือ
เขือเทศน้อย เขือเทศน้อย
มีไฟส่องบ่ มีไฟส่องไหม
ใส่
ไฟโทรศัพท์ก็ได้
ไอ้ โกยโทรศัพท์เมดู เป็ดมัดแม่นาง
ได้ได้แล้ว
ไปละ
อันนี้ใส่ใส่อะไรนะมะเขือน้ำตาลใส่มะเขือใส่พริกใส่ชูรสใส่กะปิ
ใส่น้ำตาลใส่มะเขือ
แล้วก็ใส่มะกอกโอ้ดูมีดก็น่ารักมากเลยดูมีดสิ อย่างน่ารักเลยอ่ะนี่ส้มตำตอนนี้ส้มตำสูตรอะไรน้อง
เราเล่านี่แหละ
เล่าเล่าอ่า
ใส่กะปิ
แบบว่าเดิมๆเลยใช่ไหมกินแบบนี้กันเลยใช่ไหม
เดิมๆ เออ
ที่นี่เขาเรียกที่ไหนนะ
เออ
อันนี้นี่
จะหมู่หมู่บ้านอะไร
เออนี่นี่เป็นเมืองนึงตั้งห้ากมันเมืองเบงขึ้นกับแขวงอุดมไซนี่แหละ
อืม
เออ
เป็นบ้านหรือเป็นเมืองเป็นตำบลหรือเป็นอะไรอ่ะ
นี่วะ
อ่า
แขวง
บ่แม่นเมือง
เป็นเมือง
เมืองเลยอำเภอ
เป็นเมืองอำเภอ
อ๋
อ๋อ
อ
อำเภอ
อืม
อำเภอแปง
แล้วร้านมีร้านมีอยู่ร้านเดียวใช่ไหมร้านอาหารอะ
เมืองแบง แม่นแหละปิงเป็ดก็อยู่เมืองนี่มีแต่ควายเดี๋ยว มี
ฮะ
อ๋อมีแต่
แต่หานเดียว
อ๋อมีเจ้าเจ้าอยู่ร้านเดียว
ควาย
แม่นแหละ
อ้าวฟัง
เป็ดนะ
อืม
แปลผิด
<laughs> อ๋อมีเจ้าอยู่ร้านเดียวไม่มีคู่แข่งเลยเหรอเนี่ย
อ้าวอันนี้ใส่อันนี้ด้วยเหรอ
แสดงว่าตำอร่อยใส่ปลาร้าด้วย
อันสำหรับปิ้งเป็ดนี้อยู่นี่บ่มีคู่แข่ง
มีปิ้งเป็ดด้วยเหรอ
ปิ้งเป็ดหน้าหมูเป็ดย่าง
อยู่ไหนอะไม่เห็นได้กินเลยเอ้า
เอา <laughs> เอาขึ้นมาแล้วด้วย
แต่โต๊ะอื่นหมดไงโต๊ะเราไม่ได้
หรือ ได้กินแต่ไส้กับอะไรอะ
เอออันไส้มันเรามาเอาตั้งหาก
ไส้อะไรอะไส้ไก่เหรอ
ไส้หมู
ไส้หมูเหรอ
อ๋อ
เออ
อ่าตามเลยโอ้โหน่ากินมากเลยเนี่ยดูสิ อืม
อันน่ะไส้มันเมื่อกี้ไส้หมู
แล้วรสชาตินี่เป็นแบบไหนเอา นี่ชิมก่อนเลยเรา อืมใส่มะนาวใส่มะนาว
ห้องน้ำตรงไหนนะครับที่ผู้ชายบอกมีน้ำอุ่น
ฮะ
ห้องน้ำที่มีน้ำอุ่นตรงไหนที่พี่ผู้ชายบอก
มีมีอยู่หลุมมี จะเปิดเองเป็นปะ
ตรงไหนครับ
ข้างล่างเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวไปตรงนู้น
ลงไปหลุม
โอเคเดี๋ยวไปดูจะอาบน้ำให้เด็กน้อย
อ๋อได้ได้
อืม
พูน เอ้ยเนาะ
แกกำลังต้อนรับแขกอยู่
โอ้ยบ่แม่ มันเมาแล้ว
อ๋อเพื่อนเป็นผัวจะบอก
แม่เนาะไปอันนาอยู่บ้านนอกเขานี่มันไปช่วงนี้มันไปเอาข้าวช่วยกันนี่
อ๋อ
อ๋อทำ
เอา
อ๋อ
ข้าวใช่ไหม
ข้าวเหรอเออเอา
ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มีไปเอาข้าว
ส่วนใหญ่ที่นี่กินข้าวเหนียว
นั่นแหละ
อืม
ผู้ใดมีหน้าลายก็มีพื้นที่ลายก็ใส่ข้าวเจ้าได้
อ๋อ
อ๋อ
อืม
เอาไว้กินแล้วขายไหม
ผู้ใดได้ลายก็ขายวะ
แซ่บยัง
แซ่บยัง
เสร็จแล้วแต่ว่า มักมักหวานลายบ่เอาน้ำหวานเอาน้ำตาลนิดนึง
ก็นิดนึง
นี่ เอาน้ำปลาขึ้นมาให้ได้
ไม่ไม่มากหวานหลายหรอก
มักหวานลายอ่ะ
เอาเอาชิมยัง
ชิมแล้ว
อืม อ๋ออันนี้ตำแบบว่าสูตรลาวเลยเนาะ
อ๋อสูตรลาว
คือกินกันแบบนี้เลยใช่ไหม
นั่นแหละ
คนที่นี่กินอย่างนี้เลย อืม
ดีทำสูตรไทยให้กิน
แต่ไม่ใช่หลวงพระบางใช่ไหม
ไม่ใช่หลวงพระบาง
หลวง หลวงพระบางกับเคสเฮานี่ก็เป็นอันคือเดียวกันแหละตำคือเดียวกันนี่
ตำ
มี
แหละ
คือเก่าใช่ไหม
น้ำปูไหม
น้ำปูนี่ โอ้น้ำปูเขาก็ยังวะมีโอ้น้ำปูก็มี
อืม
น้ำปูก็มีคือกัน
ชิมจากหน่อยเด้อ
สิมึงว่ามันจางซ้ำหมดแหละ ยังบ่ได้สิ
เป็นไงแซ่บบอก
ก็ หวานอ่ะ
เอาอะไรใส่
เอามะนาวสักเอีย
อ๋อเนาะ อ๋อเหรอ
เอาสั่งไส้
ขอชิมเนี่ย
ชิมไหม
อือ
แล้วเจ้ากินแบบไหนเจ้าลองชิมดิ แบบนี้ป่ะ
ก็ว่าขายเงียบกันไปเชียว
อืม เอาลองสิเจ้าลองชิมดิ เจ้ากินแบบไหน
เจ้ากินแบบไหน
พอนี่ ถ้าปกติเขาจะกินรสเผ็ด
อ๋ออันนี้มันไม่ค่อยเผ็ด
อืม
อันนี้คือรสชาติที่เจ้ากินยัง อ๋อใส่น้ำปลา
อ๋อ
พูดเอิดเปิ้ลน้ำอุ่นนะเขาเจ้าแล้ว มาเปิ้ลน้ำอุ่นนะเขาเจ้าแล้วเนาะ
เอาใส่จาน
อืม
แซ่บยัง
ค่อยบอกว่าสิเจ้ากินจะได้
ก็อยากจะกินเหมือนเจ้านั่นแหละ
ได้เอออยากกิน
อืม
มะกอกนี่ยักฟาดหน่อยนึงเนาะมันเป็นน้ำมันดิบอ่ะ
เออมันบะสุก
มะกอกซุกก็มีค่อยเอาอันมาอันมะกอกซุกมาให้สิเจ้าเนอะ ค่อยเอาเนื้อซุกมาให้สิเจ้าเนอะสิเจ้าตามอีกมาเนาะ
เออเออ
อันนี้อันซิปอันมาเมาเด้อันนั้นอัน
จ้ะ กินอย่างนี้แหละแซ่บ อ๋อ ต้องเละเอาไหม
พูดน้ำมะกอกอันนั้นมานี่มันยักฟาด
อืม
เนื้อตู้
แบบไหน
เอาสั่งซะอีก
แล้วแต่เจ้าเลย
พอแล้วแล้ว
ถ้าเจ้าบ่แซ่บก็คือแซ่บ
เอาแล้ว
อืมเดี๋ยว
ตู้แปลว่าป้า
นะ
ตู้คือป้า
ป้าเป็นบ่แม่นตู้น่ะ
ตู้คือ
ตู้คนเฒ่าบอก
ตู้
ฮะ
เฒ่าเอิ้นตู้น่ะเออ
ตู้ตู้คนแก่
คนแก่
ตู้ตู้แล้วเจ้าเป็นอย่างกับเรา
อันนี้มันน้องลูกไผ่เด้
อ๋อเป็นป้าถูกแล้ว
อ๋อ เป็นลูกไผ่
ลูกไผ่อันลูกชายนี่ผู้บุกี้เนี่ยเป็นลูกชายแม่
อ๋อแม่ย่า
อ๋อเป็นแม่ยาย
แม่ยา
เป็นแม่ยา
อ๋อแม่ย่า
เออเป็นลูกไผ่
เออ
ลูกชาย
เดี๋ยวเราจะชิมส้มตำลาวกันนะคะ สูตรเด็ด
จัดอาจารย์จัด
ตักใส่จานได้ยัง
จานนี้
ได้ยัง
พอแล้ว
เออใส่เลย
พอแล้วเอา ลอง
มาทีนี้ตามแบบแบบไทยให้กิน
แซ่บ อืม ตามแบบลาวกว่าให้พี่
เออเรา
เอาพักพัก
อันนี้บ่อยากทึกใจปานใดเพราะว่ามันมักปอกแล้วก็ฟาด
เป็นยัง
อืมได้อยู่ เจ้ายาวอีกรอบนึง
เอาอย่างนี้เนาะ
ฮะ
อันนี้มันยักฟาด
จ้ะ
เออมาเศร้า
พกไงจัด
อืมแซ่บ โอ้นี่เลยตำลาวของแท้
อ๋อของแท้
อืม แล้วเจ้าทำไมไม่มีอัน อันใหญ่ๆกว่านี้อันตักอ่ะ
เออทัพพี
มีก็ไปมัน
อ๋อ
เคยไปมันเดินมา พี่
เออ
เออ
แม่นค่ะ
อืม
ไทยกับเราก็พูดเหมือนกันแหละเนาะ
เออ
อืม เข้าใจป่ะเวลาพูดอ่ะเข้าใจกันเนาะสบายเลยเนาะมาเที่ยวเนาะ
เข้าใจ คนไทยบอกเข้าใจเด่น
เข้าใจบางคน
เวียดจีน
อ๋อไม่เข้าใจเออถ้าเวียดไม่เข้าใจ
<laughs> เข้าใจ
ก็ใส่อะไรอีก
ลายไทยของป้าก็จะได้กัน แต่บอกลูกคำเรียก
อ่ะถั่วลิสงซะ
มีพริกแห้งบอก
ลอง มีพริกแห้งก็มี
เดี๋ยวอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยว นี่เสร็จแล้วตำลาว
หน้าตา
โอเค
แซ่บ
รีวิว
อันนี้
เตอร์โอ้ตำเองเลยไหมพี่ออเนี่ย
ใช่ทีเนี้ย
ตำเอง
อ๋อ
อันนี้เขาเขาตำให้
อ่ะ พี่เจฝากเสิร์ฟหน่อยนี่คือตำลาวโดยคนลาวแท้ๆเยี่ยมอันนี้เราจะมาตำไทยกันต่ออ๋อ
อ๋อ ตำลาว โอเคครับ
ต่อด้วยตำไทยที่ลาว
เอาซากให้แด้
ไม่ใช่ตำไทยนะตำแบบ คนไทยตำ
ตำให้มันได้สองจานเลยนะ
เหรอ
จานเดียวจานทีละจานได้บอก
ทีละทีละจานได้ปะ
เอาทีละจานได้บอก อันนี้คือคนไทยตำเอง แบบบ้านๆเรา ครกนี่ไปซื้อที่ไหนเนี่ยทำไมมันดูแบบอลังการงานสร้างอย่างเงี้ย
เออ
เจ้าซื้ออย่างก็เอาเจ้าซื้ออย่างเนี้ยเอา
พริกเผ็ดไหม
ค่อยนี่
เออ
ค่อยซื้อเพชร
เพชรอ๋อโอ้เพชร
เออ ตำเอง
ตำเองเลยตำแล้ว
คนลาวตำแล้ววันนี้เป็นคนไทยตำ
ฝีมือ
ได้ใช่ไหม
อืมไม่ได้ไม่ได้เราต้องมา
ต้องเราต้องตำเอง
ตำเองมาตำกินเอง
อันนี้กะปิอันนี้นะ
ขอขออันนี้
อันเอาอันนี้นะนี่
เจ้าเปิดปลาร้าให้ค่อยแด
อันนี้มันจะเสียบกว่าเพราะว่าอันนี้มันดิบ
เพชรเปิดปลาร้าให้แด
เปิดปลาร้าให้แน่
เออเออ เพราะว่าอัน
นี่
เอามีด
อืม
จ้ะ
หมู หน้ากากหมู
อืมนี่เรามาจากเมืองไทยแล้วเราก็มาตำที่ลาวกินนะคะ สูตรเด็ดเราปลาร้าแซ่บ
เจ้าจีนก็เอาสิเดี๋ยวลูกเอาไปแล้วเด้อ
เปิดปลาร้าให้แน่
ๆเปิดปลาร้าให้แน่
อยู่นี่นะกินไอ้
อ๋อ นี่เพจเขามาช่วย
ซะบอก
พอแล้วมั้งโต๊ะอื่นเขาจะกินไหม ให้เขาตำลาวให้เราไหม
อืม เอาลาวอีกรอบนึงเนาะ
เนาะลาวก็อร่อยนะ
เพชร
ให้ตำลาวให้แน่
เพชรตำลาวดีกว่า เพราะว่าตำแล้วบ่บ่แซ่บ บ่แซ่บ
บอกเป็นตาว่าซั่น
อืม